สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ ผมแก่ณัฐพัฒน์นะฮะจาก nuttaputch.com นั่นเองครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็พูดไปเรื่องของ Digital Marketing Maturity ใช่ไหมฮะ เรื่องของระดับนะครับของความพร้อมในการทำการตลาดดิจิตอลนั่นเองนะฮะ แล้วผมก็เลยคิดต่อว่าเอาจริงๆอย่างผมเองเนี่ยผมก็พูดเรื่องของ Content Marketing มาเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็ Content Marketing เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ควบคู่มากับการตลาดดิจิตอลในช่วงประมาณต้องบอกว่าประมาณเกือบสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันก็ทำให้ผมแอบคิดเหมือนกันว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะแบ่งระดับนะฮะขององค์กรเนี่ยหรือความพร้อมธุรกิจในการทำคอนเทนต์จริงๆเนี่ยนะครับมันมีแบบไหนบ้างนั่นเองผมก็เออเอาจริงๆมันก็ทำได้เหมือนกันนะฮะแล้วผมคิดว่ามันก็สามารถที่จะเอามาแลกเปลี่ยนได้เผื่อว่าองค์กรไหนเนี่ยนะครับก็อาจจะไปคิดว่าเอ๊ะแล้วตอนนี้นะครับธุรกิจของฉันเนี่ยนะฮะอยู่ตรงจุดไหนนะครับแล้วเราเองเนี่ยเราควรจะก้าวไปถึงจุดไหนได้บ้างนะครับอืมงั้นผมมาแลกเปลี่ยนในมุมมองของผมแล้วกันนะฮะในนี้ผมเองก็สอนนะครับเรื่อง Content Marketing มาเยอะแล้วก็ทำงานมามากพอสมควรเลยด้วยนะครับ ก็ต้องบอกงี้ก่อนครับว่าในมุมมองของผมเนี่ยนะครับเวลาเราพูดถึงคอนเทนต์เนี่ยนะฮะมันก็ถ้าจะแบ่งเร็วๆก็แบ่งเป็นสี่ step เหมือนกันเหมือนกับตอน Digital Marketing Maturity อะนะครับแต่แต่มันอาจจะมีรายละเอียดปลีกย่อยที่มันต่างไปนิดนึงนะครับ เอา step ที่หนึ่งเนี่ยง่ายๆนะฮะคือเวลาเวลาเราพูดเนี่ยเราผมขอข้าม step ศูนย์นะ step ศูนย์นี่คือกลุ่มคนที่แบบยังไม่เคยทำเลยนะฮะแล้วก็แบบอาจจะแบบเรียกว่าทำแบบไม่มีไม่มีไอเดียนะครับคือ ถ้าเกิดคำว่าทำไม่มีไอเดียไปยังไงก็อย่างเช่นมีเพจเนี่ยนะครับแต่ว่าก็โพสต์แบบเช่นข่าวดารานะครับเอา คอมคมหรือก๊อปคอนเทนต์มาโพสต์แบบเนี้ยนะครับคือคอนเทนต์ที่เราเรียกว่าไม่มีทิศทางนะฮะอย่างนั้นผมเรียกว่าเลเวลศูนย์แล้วกันนะครับก็คือเป็นกลุ่มที่แบบว่าไม่มีกลยุทธ์ไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับแล้วก็เรียกว่ายังคำกันอยู่เลยนะครับซึ่งถามว่ามีไหมวันนี้ก็ยังมีอยู่นะฮะมันไม่ได้บอกมันไม่มีนะครับก็มีอยู่แหละแต่ว่าอาจจะไม่ได้เยอะมากเมื่อเทียบกับสมัยก่อนสมัยก่อนจะมีเยอะหน่อยนะครับแต่เราเริ่มที่ step ที่หนึ่งก่อนนะครับ step ที่หนึ่งคืออะไรนะครับก็คือกลุ่มที่เราเรียกว่า traditional นะครับก็คือคนที่ใช้สื่อนะครับใช้สื่อของตัวองค์กรเนี่ยไม่ว่าจะเป็น paid own earn เนี่ยนะครับในเรื่องของการขายเป็นหลักนั่นเองนะครับซึ่งก็เรื่องเป็นพวกของโฆษณาซะเยอะนะครับ คนกลุ่มนี้เนี่ยนะครับก็จะโฟกัสเรื่องว่าทำยังไงให้ธุรกิจเนี่ยนะครับ มียอดขายนะครับซึ่งเวลามียอดขายปุ๊บเนี่ยสิ่งแรกๆที่นึกออกเลยคือการทำพวก product อ่า telling นะครับก็คือการพูดว่า product คืออะไรนะครับเราจะขายอะไรนั่นเองนะครับไม่ได้ผิดอะไรนะฮะ traditional เพราะว่าสำหรับผมเนี่ย traditional ที่ว่าพูดเนี่ยคือมันสิ่งที่เราทำกันอยู่แล้วในธรรมชาตินะครับเราสื่อสารการตลาดนะครับเราก็พยายามที่จะโฟกัสไปเรื่องของทำให้ product ของเราเป็นที่รู้จักใช่ไหมฮะเราก็หาวิธีการหยิบจุดขายมาพูดนะครับลงโฆษณายิง ad ต่างๆไปนะครับอันนี้คือ step ที่เริ่มต้นนั่นเองนะครับแต่ step ที่มันน่าจะขยับต่อไปก็คือ step ที่สองนะครับก็คือ step ที่เรียกว่า strategy นะครับ strategy คืออะไรนะครับ strategy ก็คือตอนนี้นะครับตัว Facebook หรือพวกเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยมันจะเริ่มมีแนวทางมี direction กลยุทธ์บางอย่างมากขึ้นนะครับว่าเรากำลังจะทำอะไรนะครับแล้วยิ่งถ้าเกิดว่าเป็น stage เนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นองค์กรที่มีหลายสื่อนะครับซึ่งพอมีหลายสื่อปุ๊บเนี่ยมันจะมีการทำงานข้ามสื่อกันและการแบ่งบทบาทนะฮะมีการแบ่งบทบาทกันว่าสื่อนี้ทำหน้าที่อะไรสื่อนี้จะเล่าอะไรนะครับสื่อนี้จะนำเสนอเรื่องอะไรเป็นต้นใช่ไหมครับมันก็จะมีการทำหน้าที่ที่มี บทบาทมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยนะฮะมันก็จะนำไปสู่ว่า พอเราเป็นอยู่องค์กรที่อยู่ strategic เนี่ยนะครับก็จะมีการคุยเรื่องของ content strategy นะครับจะมีการคุยเรื่อง content strategy มีการดีไซน์ว่าเอ๊ะเราเราต้องการคุยกับลูกค้ากลุ่มไหนเป็นพิเศษนะครับเราจะมี content topic แบบไหนบ้างใช่ไหมฮะจะมี content topic แบบไหนบ้างมีหัวเรื่องแบบไหนบ้างนะครับมีอย่างอื่นนอกจากเรื่องของการขายของหรือเปล่านะครับเราจะเห็นว่าหลายๆบริษัทตรงนี้นะครับหรือหลายแบรนด์เนี่ยจะมีการทำคอนเทนต์ที่มากกว่าแค่ขายของและอาจจะมีพวก inspiring มี educate เข้ามานะครับหรือบางคนอาจจะเน้นเรื่องของสร้าง engagement อันนี้ก็ว่าไปนะครับก็ไม่ได้ผิดอะไรนะฮะเราต้องเรียกว่ามันมีกลยุทธ์คือสำหรับผมตรงนี้นะครับผมจะถามคำถามง่ายๆว่าคุณมีกลยุทธ์หรือเปล่านะครับคุณมีกลยุทธ์ของคอนเทนต์ใช่หรือไม่ Content Strategy มีใช่ไหมนะครับ Content Strategy จะประกอบด้วยอะไรนะครับมันก็จะบอกว่าโอเคคุณมีเป้าหมายของการทำคอนเทนต์ที่ชัดเจนนะครับคุณมีกลุ่มเป้าหมายที่การสื่อสารคุณมีคอนเทนต์ที่ต้องการสื่อสารนะครับผ่านการคิดที่เป็นระบบผ่านการคิดที่ สามารถอธิบายได้ว่าทำอะไรเพื่ออะไรใช่ไหมฮะและก็เห็นการเชื่อมโยงต่างๆนะครับซึ่งซึ่ง step ที่ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการเชื่อมโยงแล้วว่าเราจะข้ามสื่อยังไงอย่างที่ผมพูดไปนะครับ และพอ step ที่สามเนี่ยนะครับ step ที่สามจะเป็นฝั่งที่เราเรียก harmonize harmonize คืออะไรนะครับก็ต้องบอกว่าพอเราอยู่ step ที่สองเนี่ยเราเห็นว่ามีการทำงานข้ามสื่อกันใช่ไหมครับครับซึ่งข้ามสื่อกันเนี่ยถ้าองค์กรเนี่ยเห็นความเชื่อมโยงต่อกันนะครับคือไม่ใช่ทำงานกันแบบไซโลคือสื่อไหนก็สื่อไหนไปใช่ไหมฮะนะครับแล้วก็ไม่ยุ่งกันอย่างเงี้ยนะครับ Harmonize จะเริ่มมีการเชื่อมโยงต่างๆซึ่งจะเกิดการเชื่อมโยงจากหลังบ้านก็ได้นะครับเช่นเก็บข้อมูลว่าใครเป็นคนที่อ่านบทความในเว็บไซต์แล้วเราไป connect เขาต่อผ่านอีเมลนะครับเรามี Facebook ทำกิจกรรมต่างๆไปแล้วเราทำโยนข้ามไปข้ามมาอย่างไงใช่ไหมครับ Ecosystem เนี่ยมันจะเหมือนการเชื่อมโยงกันระหว่างสื่อต่างๆเพื่อให้มันเกื้อหนุนกันและกันนะครับเรามีทั้ง push เรามีทั้ง pull ถูกไหมฮะบางคนอาจจะพูดถึงเรื่องของการทำคอนเทนต์ที่มีครบ loop ตั้งแต่ฝั่งที่เป็น Hero Hub แล้วก็ Help นะครับอันนี้ก็มองได้เหมือนกันนะครับและครอบคลุมที่ผมกำลังพูดตรงนี้หมายว่าครอบคลุมนะครับในทุก ต้องบอกว่าจะเรียกว่าทุกก็คงยากนะฮะเรียกว่า ครอบคลุมในบริบทสำคัญที่การตลาดจำเป็นต้องมีนะครับเพราะเราจะพูดเสมอว่า ในแง่ของการตลาดเนี่ยการตลาดมันเป็น customer journey ถูกไหมฮะซึ่งพอเป็น customer journey ปุ๊บเนี่ยมันย่อมแปลว่าเราเองเนี่ยก็ต้องคิดว่าในทุกๆ step ของ customer journey มันก็ต้องมีคอนเทนต์ใช่ไหมครับ เราก็ต้องหาคอนเทนต์ที่ครอบคลุมต่างๆไว้ ครอบคลุมทั้งแต่ของ push ครอบคลุมในแง่ของ pull ครอบคลุมทั้งแต่ฝั่งที่เป็น awareness consider purchase support advocate ว่าไปนะครับ และที่สำคัญคือ connect นั่นเองนะ connect ก็คือ connect กันภายในในองค์กรนี่แหละนะครับ ว่าทำให้การการการทำคอนเทนต์เนี่ยนะครับ มันเรียกว่าต่อเนื่องนะฮะ มันต่อเนื่องสมบูรณ์นะครับ ขณะเดียวกันคำว่า connect ที่ว่าเนี่ยมันมีอีกนัยยะหนึ่งนะครับ ก็คือ connect กับตัวลูกค้าหรือกลุ่มเป้าหมายอย่างสม่ำเสมอนะครับ ผมจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เยอะมากก็คือเรื่องของการที่เราเนี่ยนะครับทำคอนเทนต์เนี่ยนะครับแล้วทำให้ลูกค้าของเราเนี่ยครับแบบว่าก็ยังติดอยู่กับเราอยู่นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือลักษณะของการทำ harmonize นั่นเองนะครับ ส่วนแบบที่สี่นะครับ แบบที่สี่ก็คืออะไรนะครับ เรากำลังจะไปสู่step ที่เรียกว่า epic นะฮะคำนี้มันฟังดูเวอร์ๆหน่อยนะครับ แต่ผมว่า epic เนี่ยมันคืออมันเป็นเหมือนฝันของผมนะนะครับในการที่จะมีถ้าเกิดผมทำงานบริษัทนะฮะทำคอนเทนต์ระดับสเกลแบบเหมือน Red Bull อย่างเงี้ยนะครับเหมือนเหมือนกับพวกโคคาโคล่าใช่ไหมฮะหรือพวกแบบเบอร์เกอร์คิงอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือคือแปลว่าคอนเทนต์เนี่ยมันเป็นกลไกสำคัญของธุรกิจเขานะครับและมันมีผลมากในการทำธุรกิจเพราะว่าคอนเทนต์ขับเคลื่อนแบรนด์นะครับขับเคลื่อนตัวเซลล์ต่างๆไปนะครับหรือแม้กระทั่งคนเนี่ยนะครับมองว่าคอนเทนต์เป็น product ด้วยซ้ำไปนะครับอันนั้นก็จะเป็นอีกเลเวลหนึ่งเลยนะฮะก็อันนี้ก็คือเป็นทำให้เห็นเลยว่าคอนเทนต์กลายเป็น pillar สำคัญของธุรกิจไม่ได้เป็นแค่ supporting นะครับอันนี้มันจะเป็นเรื่องใหญ่มากนะแต่ว่ามันก็คือการใช้งานไอตัว own media นะครับให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนั่นแหละนะครับและพอเมื่อคอนเทนต์เนี่ยทำงานอย่างเต็มรูปแบบปุ๊บแน่นอนว่ามันจะนำมาสู่ประโยชน์เรื่องของ Data Driven ด้วย เนื่องจากการเก็บข้อมูลต่างๆใช่ไหมทำให้คุณสามารถที่จะประเมินได้ว่าคอนเทนต์แบบไหนทำงานอย่างไรคอนเทนต์แบบไหนส่งผลยังไงกับธุรกิจของเราใช่ไหมครับมันจะเป็นเรื่องของการทำ personalization ด้วยใช่ไหมฮะและที่ที่ผมทิ้งไว้ข้อสามก็คือว่ามันกำลังนำไปสู่คำถามว่าคุณสามารถสร้างคอนเทนต์ของคุณเนี่ยนะครับให้ไปสู่สิ่งที่เรียกว่าประสบการณ์ใหม่นะครับของธุรกิจได้หรือเปล่า เพราะว่าธุรกิจเองเนี่ยนะครับถึงจุดหนึ่งมันก็จะถามว่าเราจะต้องการให้อะไรบางอย่างกับลูกค้านะครับซึ่งการให้บางอย่างกับลูกค้าเนี่ยมันคงไม่ใช่แค่ product แล้วมันคือการให้ประสบการณ์ใช่ไหมฮะและคอนเทนต์จะกลายเป็นหนึ่งในประสบการณ์สำคัญที่มีบทบาทกับตัวลูกค้าทำให้ลูกค้าเนี่ยหันมาเป็น เรียกว่าอะไรยังยังอยู่กับเรานะครับและไม่ไปไหนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสิ่งที่เราเล่าสู่กันฟังเนี่ยนะครับไอตัวสี่ step ที่ผมว่าไว้ฟังเนี่ยมันเป็นเหมือน พื้นฐานนะครับและหลักการที่ผมคิดว่าเออถ้าเกิดเราจะพูดถึงบริษัทของเราเนี่ยนะครับมันก็ควรอยู่ทวนถามตัวเองแล้วอยู่ตรงไหนนะครับเดี๋ยวผมกลับมาหน้าที่นี้นิดนึงนะฮะก็นะครับ traditional strategic harmonize แล้วก็ epic นะครับแล้วก็อย่างที่ผมทำในคราวที่แล้วเหมือนกัน ผมก็จะบอกว่าในแต่ step เนี่ยมันก็จะมี challenge ที่ไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าอย่างฝั่งที่ traditional เนี่ยไปสู่ strategic ก็คือแปลว่าคุณต้องขยับตัวเองในเรื่องของการทำ strategy มากขึ้น คือเราจะต้องมี strategy นะครับของฝั่งคอนเทนต์ที่ชัดเจนมากกว่าเดิม แล้วก็มองเห็นว่ามันจะเข้าไปเป็นกลไกของการตลาดที่มากกว่าแค่เรื่องของการขายได้ไหมนะครับ มันจะมีการเรื่องของการทำงานข้ามสื่อต่างๆไปนะครับ ส่วนของ Harmonize เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของ scale นะครับ ก็คือว่าทำยังไงให้ไอการขับเคลื่อนของคอนเทนต์เนี่ยนะครับ มันสามารถขยายใหญ่ขึ้นมาได้นะครับ และครอบคลุมนะครับ และเรียกว่าเชื่อมต่อกันให้กลายเป็น Ecosystem นั่นเองนะครับ และสุดท้ายก็คือ Intelligence นะครับ ก็ทำให้ทุกอย่างเนี่ยเป็นนกลไกที่ รองรับซึ่งกันและกันนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ ขับเคลื่อนธุรกิจ ได้นะครับด้วยตัวคอนเทนต์นะครับ นั่นก็คือสิ่งที่ผมคิดว่า เป็นเหมือน Content Marketing Maturity นะครับ ก็คือภาพของคอนเทนต์ที่ แบ่งนะครับระดับความ advance นะเรียกว่าระดับความ advance ของธุรกิจแล้วกัน ลองถามตัวเองนะครับว่าวันนี้คุณอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วก็คุณจะขยับไปตรงไหนได้นะครับ ใครมีคำถามอะไรก็เติมก็สามารถถามผมมาได้นะครับ ในจะในคอมเมนต์ก็ได้นะครับ ใน YouTube ก็ได้ หรือจะใน Facebook ก็คือเด้งมาคุยใน Inbox ก็ได้ยินดีนะครับ หรือคอมเมนต์ไว้ข้างใต้โพสต์ก็ได้ได้เลยนะครับ นั่นก็คือสิ่งที่แลกเปลี่ยนกันในคลิปนี้นะครับ ว่ากันด้วยเรื่องของ Content Marketing Maturity นั่นเองนะครับ แล้วติดตามกันในครั้งหน้านะฮะว่าผมจะหยิบเรื่องไหนมาเล่าสู่กันฟังอีกครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ